รวมพลคนรักเห็ดหลินจือแดงสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ DXN เดินทางข้ามแดนสู่รัฐเคดาประเทศมาเลเซีย
That goes
นี่คือฟาร์ม DXN เนื้อที่ สี่ร้อย กว่าไร่ ได้ชื่อว่าเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกภายใต้การรับรองด้วยความเป็นมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี
left to
ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีแบบธรรมชาติปลอดสารเคมีมลพิษรอบด้าน
spoke about his
ที่นี่เป็นโรงงานผลิตปุ๋ยเพาะเห็ดหลินจือปลอดสารเคมีตามกฎหมายของประเทศมาเลเซีย
one world, one
ในปุ๋ยประกอบไปด้วยขี้เลื่อยยางพาราจมูกข้าวสาลีน้ำสะอาดหนึ่งถุงหนึ่งดอกเท่านั้น
world, one
หลังจากนั้นก่อนทำการใส่หัวเชื้อจะมีการนำปุ๋ยเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการอบฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งด้วยความร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาให้มั่นใจว่าปลอดสารพิษ
Ganoderma in coffee and tea.
นี่คือการเพาะเห็ดหลินจือที่แตกต่างและไม่มีในประเทศไทยด้วยแนวคิดจากนายแพทย์ด็อกเตอร์ลิมเซียวจินผู้เชี่ยวชาญเห็ดหลินจือประเทศมาเลเซีย
To do the same. Now people round the world.
โรงเรือนเพาะเห็ดหลินจือเป็นโรงเรือนเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเยี่ยมชมและทัศนศึกษา เห็ดหลินจือภายในโรงเรือนนี้จะไม่มีการนำมาทำยาและไม่สามารถจับต้องได้เนื่องจากเห็ดหลินจือแดงเป็นสายพันธุ์ที่ไวต่อการรับเชื้อโรคจึงถูกเพาะเลี้ยงในโรงเรือนพิเศษที่บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ จะสังเกตได้ว่าเห็ดหลินจือในประเทศมาเลเซียจะมีความสดมันวาวแดงกว่าเห็นได้ชัดและมีความเชื่อมั่นได้ว่าเห็ดหลินจือ DXN มีความปลอดภัยสูงสุด นี่คือฟาร์มบ่อสาหร่ายสไปรูลิน่า DXN เป็นสาหร่ายน้ำกร่อยสายพันธุ์สีเขียวแกมน้ำเงินที่องค์การนาซายกให้เป็น superfood สุดยอดอาหารของนักบินในอวกาศที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย
This global team, believe in what he says and live the dream.
กระบวนการผลิตสาหร่ายสไปรูลิน่าของ DXN มี ห้า ขั้นตอนด้วยวิธีการดูดน้ำเพาะเลี้ยงจากบ่อขึ้นสู่ถังใหญ่ในฟรีซสกัดเป็นผงและสามารถทดลองชิมสดๆได้ทันทีไม่มีสารเคมีเจือปน
One world, one market.
โรงงานผลิตกาแฟเห็ดหลินจือครบวงจรทันสมัยที่สุดในเอเชียอาคเนย์ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยจากอเมริกามาตรฐานการผลิตเทียบเท่าระดับโลกเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพปลอดสารเคมีไม่มีครีมเทียมไม่มีน้ำตาลเทียมและคาเฟอีนที่เป็นอันตรายและจำหน่ายทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศในเอเชียอเมริกายุโรปและตะวันออกกลางด้วยรสชาติกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า
One world, one market.
ที่นี่เป็นอาคารผลิตยา DXN ยังจดทะเบียนเป็นบริษัท DXN Pharmaceutical เพื่อผลิตยารักษาโรคจำหน่ายทั่วโลกอีกด้วย และนับเป็นบริษัทแรกในเอเชียที่มีโรงงานผลิตยาที่ทันสมัยที่สุด และได้รับประกาศนียบัตรยืนยันรับรองคุณภาพในระดับโลก และยังเป็นผู้ผลิตจัดจำหน่ายเห็ดหลินจือแดงสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่ห้อแรกยี่ห้อเดียวของโลก
This is a story about a man with a dream.
จากวันนั้นถึงวันนี้ DXN ได้ขยายตลาดเปิดโอกาสทางธุรกิจสุขภาพ ขยายสาขาทั่วโลก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ ด้วยนโยบาย One World One Market พัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมสุขภาพดีทั่วโลก
Little souls. He spoke about his vision, people laughed at
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งและมาร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อนำสิ่งดีๆ ส่งต่อและบอกกันต่อๆ
One world, one market.